สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ทักแรงมาก เรื่องปาก ชาวเน็ต มองข้ามความหวาน หลุดโฟกัส เห่ทักที่ปาก เเอฟ ทักษอร เรียกได้ว่าเป็นปีทองจริงๆสำหรับเเอฟ ทักษอร เพราะแฮปปี้ทั้งเรื่องความรัก แถมหน้าที่การงานยังรุ่งแบบสุดๆ แถมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา 19 ธันวาคม ที่งานปาร์ตี้ปีใหม่ บ้านมาดามแป้ง แม่แอฟยังได้รางวัลใหญ่มูลค่า 1 ล้านบาท ก็ไม่รู้ว่าแม่แอฟมูที่ไหน ดวงถึงได้ปังขนาดนี้ และสำหรับปาร์ตี้เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานั้นทำแฟนคลับเกาะขอบโซเชียลไม่ห่าง เพราะมีโมเมนต์ความหวานของแอฟนนกุลออกมาให้เห็นอย่างต่อเนื่อง แต่ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่ง ได้เข้ามาทักเรื่องปากของแอฟว่าไปทำอะไรมาดูเจอไม่สวยเหมือนก่อน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ